เพลินๆเนาะ ดูกันเพลินๆดูกันเพลินๆเนื้อสวยมากนะเนื้อสวยนะแต่เม็ดเยอะ ไม่เคยเห็นส้มโอเม็ดเยอะขนาดนี้มาก่อนอันนี้ขนาดซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะเนี่ย แต่สีสวยมากอืม มาแล้วมาเพลิดเพลินกับผลไม้กัน เนาะ เมืองไทยใหญ่อุดมดินดีสมเป็นนาสวน นะ ดื่มด่ำ กับส้มโอทองดี สุดยอดปรารถนาของการทำช่องของปาริดาอันนี้คือจริงๆเป็นความบังเอิญมากกว่าเนาะช่วงนั้นล็อกดาวน์จากโควิดแล้วก็เลยแบบเอ๊ะ ก็อยากทำวิดีโออะทำเกี่ยวกับอะไรดีก็เลย คิดว่าอ่าทำเกี่ยวกับอาหารการกินเนี่ยเพราะว่าเราก็ต้องกินทุกวันใช่ไหมอืมแล้วก็ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเออ ก็เป็นอาหาร <coughs> ง่ายๆบ้านๆนะ ก็ทำไปทำมาก็สนุก สนุกมากนะแล้วก็อยากให้ผู้ชมเนี่ยได้รับความสุขความเพลิดเพลินแบบง่ายๆอืม เนาะความสุขของท่านผู้ชมนี่แหละคือสุดยอดปรารถนาของปาริดา ส่วนเอ่อในวันข้างหน้ามันอาจจะมีรายได้เข้ามาบ้างเอออันนั้นก็เป็นเรียกว่าผลพลอยได้นะทุกวันนี้ทำก็รู้สึกมีความสุขเพลิดเพลินแต่บางท่านก็อาจจะเอ๊ะไม่เข้าใจอ่ะเออทำคลิปแบบนี้เพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราเพลินอ่ะเราเพลินแล้วเราทำเนาะถ้าใครชอบก็ ดูกันต่อไป เออสาระอาจจะไม่มากเท่าไหร่ช่องนี้พยายามทำให้เป็นแบบ เบาสมองที่สุดนะเพราะว่าช่องอื่นก็มีเนื้อหาสาระที่เยอะมากอยู่แล้วเนาะก็ดูกันเบาๆสมองเนาะ เออก็กินกันไปอยู่กันไปแบบง่ายๆแบบนี้แหละอืมอืม อืม ทองดีเขาก็จะ หวานติดเปรี้ยวนิดๆนะคะซึ่งปริดาโปรดมากอืม อืม ขาวน้ำผึ้งก็โปรดค่ะ แต่มันแพงเกินไปอืม อืม เห็นเขาขายกันลูกละร้อยแล้วนะ ไอ้พวกขาวน้ำผึ้งขาวแตงกวาอะไรเนี่ยอืม อืม ดูกันเพลินๆเนาะอืม ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่มาเยี่ยมชม เจอกันคลิปหน้านะคะ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye.